สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Takamedea นะครับ แล้วก็เรามาจะเล่นกับเราจะเล่นกับ
น้องสาวคนเดิมค่ะ
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นลืมเปิดไมค์
โอ้ยจะบ้าตายจะบ้าแบ้มาก หวยได้หนังสืออุ้ยไม่ใช่
ใช่แป๊บนึงแนะนำตัวตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ชื่อผู้ไหมค่ะ
ฉันชื่อพร้อมแต่ฉันแต่เรียกทักอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ทากะเรียกทากะนะ
เดี๋ยว เก้าอี้จมดิน
เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> โอเคเริ่มได้เลย
ไปทุกคนไปกันเราได้หนังสือมาแล้วนะทุกคน
เขาบอกว่าให้ออกจากบ้านหลังนี้ ถามจริงเขาไม่กลัวหรอกแกนี่แกเนอร์ ฟันเฟือง
ฟันฝืนเกียร์
สีแดง หวยโดนไล่หวยโดนไล่ไปแอบเร็ว
แอบที่ไหนคะ
นี่ไง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 วัดวัดวัด
มันมีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้จะเอายังไงดี เฮ้ยยายคันมาแล้วสวัสดีคุณยายฉา
เอ้ยทำไมยายคาน
ยายคนจริงของเรามันเข้าตายไปแล้วไม่นะยายสู้ๆไปหาลูกตัวเอง ไม่ใช่ไปหาลูกตัวเอง
ไหม
ยายยายยาย ยาย ยายไปเร็วไม่นะยาย โอ้กุญแจ กุญแจ
เอ้ยขอกุญแจ
กุญแจ
กุญแจแมงมุมว้ายกู
เสียงประตูเออแกนี่
กูก็ฮีโร่แกนนะ
กุญแจพิเศษ ทำไมหวยไม่อัดด้วย ไม่อัดคลิปด้วยจะได้ลง YouTube แล้วจะได้เอาคลิปวิดีโอมาเป็นตากล้อง
ไม่มีค่ะไม่มีคลิปค่ะภาคเสียงก็ไม่ได้โว้ย
ได้เราจะต้องปรับเฉยๆงั้น
เอาล้อล้อล้อเหวี่ยงล้อข้อเหวี่ยงล้อ
เอ อ
ไหม โอ้ย
โอ้ยเกือบตกใจอ้า
โอ้ยตกเองเว้ย สบายตา
<laughs>
อุ้ย
ไม่นะ แกนี่มาเหรอ
มัน ตรงนี้อยู่ข้างนอก
เฮ้ยเราต้องเอากุญแจแมงมุมก่อน
หมวยได้กุญแจแมงมุมแล้ว
ฉันเกิดใหม่ทากะเกิดใหม่
เพราะหมวยได้กุญแจแมงมุมแล้ว
เกิด โอเค ลงไปข้างล่าง
ไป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 
เตียงอยู่ข้างหน้า
ไหน
คุณยายเขาเขาไปหาเธอ เออ เฮ้ยเราแอบใต้นี้ได้ไหม แอบใต้นี้ได้ไหม เอิมอาจจะแอบได้ก็ได้
อะไรอ่ะพี่วอมานี่มานี่มานี่
ได้
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นี่
โอ้ฉันเบื่อแล้ว ไม่เป็นไรเออตัวตัวเองเออ อ่า ฉีกกุญแจอุ้ยกุญแจอาวุธ แต่เราจะต้อง เออ โอ้โห แมงมุมระวังแมงมุมด้วยนะ ระวังแมงมุมยายด้วยนะ เฮ้ยไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลยทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ทางนั้นทางนี้แหละ ทางนี้ ไม่ได้เสียง งั้นไปทางนั้นดีกว่าน่ากลัวเกิน เราจะเราจะต้องออกทางรถใช่ไหม แต่ทำไมมันไม่มีเวลาข้างบน
เออ
ไปขึ้นไป เป็นเป็นตัวคนนำเลย
อะไร
เรือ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 สิ ว้าวว้าว ทางนี้ทางนี้มาขึ้นมา ทางนี้
ตรงนี้เหรอ
ทางนี้ขึ้นมา
อืม
จะต้องดันดันให้หน่อย ฉันดันไม่ได้ โอเคตัวตัวเอง ตัวตัวเอง <laughs> ดูเท้าตัวเองสิดูขาตัวเองสิ
อืม
อันนี้ ไม่เราจะต้องขึ้นไป
อืม
เราจะต้องไปเปิด
ต้องการไขควงแต่มีแค่ฟัน
เหนื่อยนะไหม ฮ่าฮ่า
เอ้ย
ข้ามีลูกกระสุนปืนนะ ถ้ายายมาข้าจะยิง
เฮ้ย
เออคุณยาย แม่จ๋ายายอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยเราจะต้องยิงอันนั้น
คันธนูอ่ะมีธนู
เจ๊ตกลงมาแล้วสองอันนี้
ยาย
เสียงยายเสียงยายเสียงยาย
ยาย
ยายมายายมา
ยายขึ้นมาดิ
อ้าว
ไขควง นะ
ไขควงของฉันยิงลงมา เราจะต้องกลับไปห้องข้างล่างใต้ เดี๋ยวเดี๋ยว
Want to play hide and seek?
เล่นอะไร ไม่เล่นด้วย เร็วๆมาทางรู เอ้ย
เร็วเร็วเร็วกุญแจแล้ว
กุญแจอะไร
กุญแจโรงละคร
เพเฮาส์ เฮ้ยเราจะต้องออกไปข้างนอกไปห้องครัว เราจะต้องเตรียมหน้าไม้
มัน
หรือไม้สามหน้าเออหน้าไม้
คุณหมายมีธนูยิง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 ใส่
ยาย
ใส่ยาย
ยายมันเป็นผู้หญิง ขึ้นมาดิยาย
มาดิยายมาดิยาย
ไม่โดน
อืม
โอเค ไปห้องครัวกัน
โอ้ยาย
ห้องครัวตรงนี้ ห้องครัวอยู่นี่ ไป
ไปกันไปกัน
เออ นี่ไงพี่เฮา
ไหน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 หวยเขาหวยเขาหวยเขา
ยังไม่ได้ปลดล็อกอันอะไรเลย
ใช่เขา
ไป หืมเฮ้ยมี
มีอยู่ไหมมีฟันเฟือง
มันมันเฟือง ขาดสี
ไม่ใช่
ขาดสีน้ำตาลหรือเปล่า เราสำรวจห้องห้องครัวก่อน โอเคสำรวจห้องครัว ห้องครัวห้องครัวอยู่นี่
เมล็ดนกเมล็ดนก
อุ้ย เมล็ดนกเอาให้นกกิน
ไหนนกอยู่ไหน
นกอยู่ข้างล่างใต้ตรงไฟ ไม่มี
เมล็ดนก
ตามมา จริงหรือเปล่าเขาไม่รู้ มาทางนี้ ทางนี้ เปิดประตู นี่ไงนกอีกา
ไหนไหนไหน
อยู่นี่
เมล็ดนกอยู่ไหน
ไม่ตัวเองต้องเอาเมล็ดนกไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ยได้แล้วหยิบหยิบรีบหยิบก่อนที่มันจะกลับมา
โอเคหยิบแล้ว
โห
ครีมตัด
นก เฮ้ยข้างล่างข้างล่างนี้น่ากลัวไหม
อะไรอ่ะอันนี้อะไร อุ้ย เกียร์ใช้ไขควงแล้วฟันเฟืองได้แล้ว
เอา ฟันเฟืองไม่ใช่ไขควง
ได้แล้วฟันเฟืองได้แล้ว
เรา โอเคออกไปข้างนอกเลย
ไปที่ห้องครัวไปที่ห้อง
โอ้ การลูกกระสุนก่อน คุณยาย คุณยายมา
เธอเอาไปสมาร์ทโฟน ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อะไร จริง
ได้คีย์หลักได้คีย์หลักแล้ว
คุณยายตกบันไดตาย
คีย์หลักแล้ว
เฮ้ย โอเคกุญแจหลักแผ่นล็อก เดี๋ยวไปเอาก่อน กุญแจ master กุญแจหลักเอาไว้เปิด
เอากุญแจหลักไว้ไว้ทำอะไรวะ
ไว้เปิดไว้เปิดประตูหน้า
ประตูหน้า
หน้าหน้าบ้าน
หน้าบ้าน แล้วไหนล่ะ
เฮ้ยเจอรีโมท ตัวฉันเบาจังเลยของอีกาเอ้ยมีกระสุนไหม ไม่มีกระสุนไหม
มีมีรหัสรหัสมีรหัส
มีกระสุนไหม
เจอรหัสแล้ว
ตีมีกระสุนไหมอะ
ไม่มี ไม่มี
ไปเอา ถ้า
เพราะว่าเจอรหัสกุญแจ
รหัสเอาไปใส่หน้าประตู ตัวเองหยิบแล้วนี่
หยิบแล้ว
ตัวเองมีแล้ว
ไม่มี
ตัวเองมีแล้ว
ไม่มี
กระเป๋า เอากระสุนนะ กระสุนยาสลบ ทางนี้ห้องไป
อุ้ย ไม่ไหวอัน
เราจะต้องยิงยิงให้โดนนะ เปิดแล้ว เจอแบตเตอรี่ฟิแท็ก มีคนอยู่ในนี้ ต้องเปื่อยตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ What What the heck คุณสร้างอาจจะอุ๊ย อ๋อเป็นประตู
ยายยายมา
ฉันมีกระสุน เขาไม่ได้อัดครับเขาไม่รู้ว่าอัดยังไงให้มันมีเสียง สวัสดีคุณยาย คุณยาย
ยายน่ากลัว
อยู่ไหนเนี่ย ยิงคุณยาย เอารีโมทมา
คุณยาย
เฮ้ยสเปรีน่าจังฉีดแล้ว
ฮะ
ฉีดแล้วจากคุณยายบอด เจอแบตเตอรี่ห้ามเจอแบตเตอรี่
รีโมท รีอะไรคือรีเฮ้ยว้าว อ้าวไม่เก็บแล้ว
ฉันเจอแบตเตอรี่
ไม่ใช่เลยวะ พร้อมลงรถอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังนะ
อยู่ข้างล่างที่ตัวเองเคยไป ยายแช่แข็งอ่ะดูสิ เฮ้ย อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะ จักนะ
ยอมเติมน้ำมันรถตรงไหนวะ
ต้องเติมน้ำมันรถเหรอ เดี๋ยวเราต้องหาดูเติมตรงนี้ เปล่า
ตรงไหน
ตรงเนี้ย คุณยายมา คุณยายคุณยายอยู่ข้างบน วิตัวเองไปอยู่ข้างในก่อน
ทำรถที่ไหนใช่ไหม
ใช่ตัวเองอยากอาบน้ำไหม
อย่านะ
โอเคงั้น เอ้ย อุ้ยห้อง ล่อคุณยายมา โอเคแบตเตอรี่มีอยู่
ว้ายเดินเดินเดินนะกู
ตายเพราะคุณยายไม่ได้ตายเพราะนั้น
ตาย
กุญแจแผ่นล็อกมีไหม กุญแจสำคัญอ่ะ จะมีหรือเปล่า คุณยายอยู่ข้างบนระวังด้วย อุ้ย
เดี๋ยวข้างบน
คุณยาย
ผมเดี๋ยวผมช่วยพ่อแม่
คุณยาย คุณยายติดคุณยายติดไม่ติดแล้วโอโอเคโอเค เป็นยังไงบ้างอาบน้ำเย็นอ่ะอ้า
อะไรเหรอ
ตัวแข็งเลยนะ ออกไป
เมื่อไหร่จะได้กุญแจพิเศษ พอมีคน
บอมี่ บอมี่คอน
โอ้ยสู้ชีวิตว่ะ
โอเค เปิดไฟ เราจะออกประตูข้างหน้า
พี่พร้อมพ่อหมายอยากไปหาแมงมุมมา
รูปภาพ แมงมุมไม่น่ากลัว
เอาไปมัน
I see you you say I ฉันก็เห็นแกเหมือนกัน ไม่เห็นหรอก เนี่ย โอ้
แล้วผมจะหยิบกุญแจตรงไหน
อยู่นี่
เพราะมีประแจประแจ
ฉันมีแล้วเป็นสิ่งที่หายาก
มีแตงโมปะ
ไม่มีอุ้ยคุณยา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 ยกินส้มโอ คุณยายอยากตาบอดไหม ฮะ คุณยาย โอ้โห โหห้องโคตรน่ากลัว ชีสแซบ ล็อกตัวเอง เอ้า ปกติคนยังมีกระโหลกนี่อ๋อฉันเตะขอโทษที
และ
หืมอะไรนะ
ยายเมื่อไหร่บอกว่าเอาเอาเงินให้ยายแปดสิบบาทเพื่อที่จะไปจ่ายค่าของ
อ๋อตัวเองเห็นยายตัวเองก็กรี๊ด
เออทำไมมันจะไม่กรีดอ่ะ
ก็แค่เกมผี
คนเรากลัวปะ
เฮดีเวอร์
เฮ้ยเจอกุญแจรถ
อ๋อกุญแจรถเหรอเฮ้ย กุญแจรถอยู่ไหน
คำอันนี้บอกว่า เห็นอะไรลงใส่ก็เลยเก็บมา อะไร เอาไม่ได้ อ้าว
ทำไมมันไม่ออกให้เนี่ยเอ้ย หยิบปืนมายิงก็ได้ เออ ฟิสิก เอ้ยทำไมตัวฉันเบามากเลย เออ เข้าไปได้แล้ว ได้อยู่ไหน ยายอยู่ข้างล่าง โอ้ต่อหน้ากู เออ ไปดีกว่า มาอยู่ที่นี่แล้ว คุยแล้ว โอ้ ไม่เป็นไรนี่ ทำไม อ้วก เออ